สุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่สิบมีการตีสอนอย่างหนักสำหรับผู้ที่ละทิ้งทางดีคนที่เกลียดชังคำตักเตือนก็จะตายข้อนี้บอกว่าคนที่ละทิ้งทางที่ดีหรือทางที่ถูกต้องจะมีการเตือนเขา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 ด้วยความยากลำบากด้วยผลกระทบบางอย่างของชีวิตแต่ปรากฏว่าหากเตือนแล้วเตือนแล้วก็ยังไม่ฟังในที่สุดจะพบกับความตายความตายในที่นี้ไม่ได้เพียงแค่หมายถึงว่าจากโลกนี้ไปเพราะมนุษย์ทุกคนก็จากโลกนี้ไปใช่ไหมแต่ยังคงหมายถึงการตายในบึงไฟนรกเพราะว่าเขาไม่สนใจที่จะกลับใจเดินไปทางที่ถูกต้องคนเหล่านั้นที่เกลียดการตักเตือนในประโยคก่อนหน้านี้คือว่ามีการตีสอนใช่ไหมคนที่เกลียดการตักเตือนคือคนที่ไม่ชอบถูกว่ากล่าวไม่ชอบถูกตีสอนไม่สนใจคำตีสอนไม่ตอบสนองต่อการตีสอนในที่สุดจะพบกับความพินาศในที่นี้ใช้คำว่าความตายคนเหล่านั้นที่ดื้อรั้นต้องการดำเนินชีวิตของพวกเขาไปในทางตามใจปรารถนาของเขาเองแทนที่จะเดินตามทางแห่งน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าบอกแล้วพระเจ้าแนะนำแล้วเดินไปทางนี้ไม่เอาฉันจะเดินไปทางนี้ฉันจะเดินไปทางนี้ไม่ว่าพระเจ้าจะเอาอะไรมาขวางทางเขาพยายามปีนขวางทางนั้นออกไปแหวกทางนั้นออกไปไม่ว่าพระเจ้าให้ทางเนี้ยมันเดินแล้วมันยากลำบากมันทุกข์มันยากมันไม่ดีเลยมันไม่มีความสุขครอบครัวก็ไม่มีความสุขเขาก็ยังดื้อรั้นเดินทำตามใจปรารถนาของตัวเองต่อไปในที่สุดจะพบกับความพินาศน่าเสียดายที่มีคนหนุ่มคนสาวมากมายวัยรุ่นหนุ่มสาวมากมายที่ดื้อรั้นเดินตามใจปรารถนาของตัวเองแล้วในที่สุดพอวันเวลาผ่านไปเขาก็พบกับหนทางที่ยากลำบากโดยไม่จำเป็นเขาต้องพบกับสิ่งเลวร้ายโดยไม่จำเป็นแต่ก็ขอบคุณพระเจ้ามีหนุ่มสาวหลายต่อหลายคนพอผ่านเหตุการณ์เหล่านั้นมาเออคิดได้ไม่น่าเลยฉันไม่น่าเดินไปทางนั้นเลยแล้วเขาก็กลับมาเดินในทางที่ถูกต้องแต่ขณะเดียวกันก็มีหนุ่มสาวมากมายยังคงเดินเส้นทางนั้นต่อไปตลอดชั่วชีวิตบางคนรับการตีสอนเรียนรู้แล้วกลับใจแต่บางคนรับการตีสอนยังดื้อดึงเดินทางนั้นต่อไปซึ่งปลายทางจะเป็นความพินาศคนที่เดินในทางที่ถูกต้องมาแล้วแต่ละทิ้งทางนั้นหันไปเดินในทางชั่วร้ายพระเจ้าจะตีสอนเขาและเมื่อตีแล้วเขาไม่ฟังพระเจ้าจะตีสอนเขาหนักขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่เพราะพระเจ้าเกลียดเขาแต่พระเจ้าปรารถนาให้เขากลับใจวันนี้หากคุณเป็นคนนั้นที่คุณรู้ว่าคุณกำลังทำขัดขืนกับน้ำพระทัยพระเจ้าคุณรู้ว่าพระเจ้าอยากให้ทำอย่างนี้แต่ไม่เอาฉันชอบทำแบบนี้ตามใจปรารถนาของฉันแล้วไม้เรียวของพระเจ้าก็เริ่มตีคุณอาจจะตีบอกว่าติ๊กนึงตีติ๊ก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 ให้รีบกลับใจก่อนที่จะสายเกินไปเพราะว่าพระคัมภีร์เตือนว่าหากไม่กลับใจในที่สุดจะพบกับความตายดังนั้นจงกลับใจก่อนที่เหตุการณ์มันจะร้ายแรงไปกว่านี้